ที่อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าพายุไต้ฝุ่นโนรู ซึ่งอยู่ในทะเลจีนใต้ได้ทวีกำลังแรงเป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่น คาดว่าจะขึ้นฝั่งเวียดนามในเวลา สิบหกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ค่ะ มีอิทธิพลให้เกิดฝนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกและตอนล่างตั้งแต่คืนนี้ โดยจะเคลื่อนตัวเข้าไทยด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณตอนบนของจังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดอำนาจเจริญในเวลา หนึ่งนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน แม้จะอ่อนกำลังลงแต่ว่ายังคงอยู่ในเกณฑ์เป็นพายุโซนร้อนหรือดีเปรสชันกำลังแรง ทั้งนี้อิทธิพลของพายุโนรูจะมีต่อเนื่องถึงวันที่ สามสิบ กันยายนที่เคลื่อนออกจากไทย แต่ฝนจะยังคงตกต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าร่องมรสุมยังคงพาดผ่านประเทศไทย และจะทำให้มีฝนตกต่อเนื่องถึงวันที่ สี่ ตุลาคมนี้ค่ะขณะที่จังหวัดชัยภูมิได้รับอิทธิพลจากพายุไต้ฝุ่นโนรู จากฝนตกหนักตลอดทั้งคืนทั้งวันนะคะ น้ำจากเทือกเขาพังเหย เทือกเขาภูแลนคา และเทือกเขาภูเขียว ไหลทะลักลงแม่น้ำชี ล้นตลิ่ง ไหลแรงและเร็ว หลากเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนของประชาชนแล้วในสามอำเภอ ประกอบด้วยอำเภอบ้านเข้า อำเภอจตุรัส และอำเภอเมืองชัยภูมิ ทางราชการต้องสั่งปักธงแดง เตือนเหตุน้ำท่วมรุนแรงฉับพลันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลจตุรัสนำกระสอบทรายแจกจ่ายให้ชาวบ้าน นำมาวางกั้นบริเวณหน้าบ้าน โดยในเขตตัวอำเภอและบางจุดได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะ